สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะไปเปิด ตั๋วกาชาเพิ่มนะครับ ไปล่าเพิ่มมาตอนนี้มีอยู่57ใบตั๋วกาชานี้ก็ได้มาจาก stage วิ่งนะครับแล้วก็ทำ quest login ต่างๆนะครับผม57ใบ ผมจะต้องการหาตัวนี้ให้ได้ครับผม Sally เด็กฝึกหัดนะครับเพื่ออนาคตอยากจะเป็นซูเปอร์ไอดอลนะครับผม Sally ซูเปอร์ไอดอลเลยนะ มา อยากได้มากตัวนี้ combo ชิงแร่ของพี่อาร์ต นี่ถ้าได้มานี่เข้าสูตรเลย สุดจัดประหลัดบอกชอบตรงที่ว่ามี buff อมตะด้วยนะครับ เท่ดีมา ลุยกันเลยครับ กดสูตรยกเลิก3ครั้ง1 2 3ไป โอ้มันลึกเกย รอบแรกมาเลยหรือเปล่า มา โอ้โหบาวฮะไปกันต่อนะครับผม ต้องมาแล้วล่ะช็อตนี้ โบ๊ะ ผ่านไปแล้ว2รอบ มีเพิ่มโอกาสได้รับอยู่นะครับ โคนี่ด้วยเมลอง แต่เราอยากเป็นนี่ครับ ตัวนี้ เด็กฝึกหัดนะฮะ ไปต่อ ผ่านไปแล้ว2รอบ รอบนี้จะเป็นยังไงมา ไปกันต่อครับ มายังครับ ไปกันต่อ ยังครับยังไม่โดนเลย มา เหลือ27ใบผ่านไปแล้ว30ตั๋ว ยกเลิกก่อน1 2 3ไป ต้องมาละ โอ้ อยากได้กบเฉย ไปต่อฮะตั๋วจะหมดอีกแล้วเนี่ย บางคนก็ดวงดีเหลือเกิน ทำไมพี่อาร์ตอยากได้จริงๆทำไมมันไม่ได้ อ่ะออกมาก่อนออกมาก่อนเหลือ2รอบสุดท้ายครับเดี๋ยวผมจะหยอดให้หมดเลยแล้วกัน มา ไปครับผมตั๋วกาชา2รอบสุดท้าย เราจะใช้แค่ตั๋วนะครับรูบี้ผมจะดองไว้นะครับดอง 7,000 ไปเปิดเกียร์ในอนาคตนะครับผมสายฟรีต้องสายตั๋วเท่านั้น อะไรวะ รอบสุดท้ายจะเป็นยังไง มา โอ้เรียบร้อยครับผม ไม่ได้อะไรเลยนะครับ GM เอ๋ย เราคงต้องพัดภาคจากกันแล้วล่ะ <laughs> เซลลี่เด็กฝึกครับอดนะครับ อดเพราะฉะนั้น ตัวถัดไปที่ผมจะปั้นแม็กนะครับ อนาคตนะ คือตอนถ้าเกิดว่าผมเปิดได้นะผมจะปั้นแน่นอน240แม็ก ไอเด็กฝึก เน็ตไอดอลเมื่อกี้นะแต่ทีนี้ไม่ได้อะไม่ได้ละ ที่ผมเล็งไว้นะที่ผมเล็งไว้ ผมอยากจะปั้น Ranger ตัวหนึ่ง ตัวกันบินเนี่ยครับไอตัวนี้ก็น่าสนใจลดน้ำหนัก น่าจะปั้นตัวนี้แล้วล่ะ <laughs> อนาคตนะอนาคตตอนนี้น้องยังติดศูนย์ฝึกซ้อมอยู่เอาน้องไปลงฝึกซ้อมอยู่นะครับผม อดเลยเด็กฝึกหัดโอ้เซลลี่ ไม่ได้ครับผม เกมเลยไปตี PVP ดีกว่าถึงเราไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ใช้ตัวบนหน้าจอแหละตัวที่เรามีนี่แหละเอาไปเล่นได้นะครับพอเล่นได้ถูไถไปก่อนนะ นึกว่าจะได้เสริมทัพแล้ว ดูตัวดูเกียร์กันครับ มายากลครับผม อนุบิส เจแสง ไก่ทอง บาวร็อกนะฮะ นี่ติดเกียร์8 ดาว3ชิ้นลวดเลย อันนี้โอลิเวอร์ครับผม บากิครับ สล็อตครับ ลิมุรุ แล้วก็ทาเคมิจิครับผม มา เล่นตัวเท่าที่เรามีและ ลุยครับผม เกือบมีเฮแล้ว ถ้าได้มานี่สนุกเลย ทีมนี้ครับเจอตัวบินครับผม ไปสอยเลย เดี๋ยวอนาคตนะ เราจะปั้นตัวกันบินใหม่ เนี่ยยังเนี่ย หม้อบินเนี่ยบินมาใช่ ลดน้ำหนักสอยโคตรดีอ่ะ สอยได้ทุกตัวในเกมเลยก็ว่าได้นะ ตอนนี้ใช้หมากรุกไปก่อน หมากรุกก็ดีดได้เหมือนกัน ดีดกลับหลังไปนะลูกดีดกลับหลังไป ดีดเพื่อนเขากลับหลังไปหน่อยที่หมากรุก ดีดโผโผดีดอย่างนั้นครับ ถ้าสอยไม่ตายก็ดีดกลับหลังไป พื้นดินเราได้เปรียบอยู่นะพื้นดินเราแบบหนาแน่นมากเลยนะตอนนี้นะ แต่ทางอากาศนี่ยังเสียวๆอยู่ครับโอเคดีดไปลูกดีดไป สวยครับรอบแรกครับชนะไปครับผม ไปกันต่อ โดนแน่นอน รองเท้าเขามีรองเท้านะฮะ โดนแน่นอนก็เยอะอยู่นะ สู้เลย ไป ไฟครับผม ปึ๊บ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  โอ้ตึงยังวะ ฝั่งเขาตึงยังวะโดนแน่นอนเขาเยอะนะครับ เราพายุพัดจับแข็งอัดลูกไฟลงไปก่อนนะฮะ ตัดกำลังคู่ต่อสู้ก่อน งานเข้าแล้วครับบอทฉลาดเกิน บอทเขาโคตรฉลาดเลย <laughs> พายุพัดจับแข็งหน้าป้อมเราคืนนะครับ เฮ้ยดันออกไปดันออกได้ฮะ ยอดสุดยอดลูก โอเค เรียบร้อยครับชนะครับผม ไปกันต่อ9ดาวแม็กหลายตัวนี้เนี่ย ล็อก ไก่ทองอ่ะลุยกันครับ ไม่มีบิน ปึ๊บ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  สู้เขาลูกสู้เขา กดอมตะครับ ไปป้อมโอเคครับผม ได้อีกรอบได้อีกรอบ มังกรนะครับ มูลมังกร ทาเคมิจิเหมือนเราเลย อัปเกรดท่าด้วย ตึงๆครับ อัปเกรดท่าโอ้โห ลองหน่อยลองหน่อย ไม่มีบินนะครับ เจอกัน ตึ๊บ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  สลับ AB ครับ กดปล่อยตัวไป โอ้ยเกียร์อัปเกรดธาตุแรงนะฮะ เกียร์ฝั่งเขาแรงมากเลย ยื้อไว้ลูกยื้อไว้ยื้อไว้ ดันไปดันไป เอ้ยได้อยู่นะดันได้อยู่ครับผม พัดคืนพัดคืน จับแข็งครับผม โอเค เรียบร้อยครับ แน่นอนจริง อ้าว หมุนติ้วติ้ว มาแล้วมาแล้ว เล่นไป4รอบครับชนะ4รอบเลย ดูเกียร์คู่ต่อสู้แป๊บ โอเคทีมแรก ทีมที่2เป็นไง ทีมถัดไปครับ และทีมสุดท้าย โอเค มาครับ เดี๋ยวคราวหน้าเจอกันปั้นกันบินมาสอยเลย สอยพวกตัวบินต่างๆนะ โอเคครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย